หมดเวลาเหรอ
เลยมา 5 นาที
โอ้ เลยไปตั้ง 5 นาที โอ้ ได้เพลินเลย หายใจเข้าลึกๆ สวดบ่อยๆ ก็ได้นะ ถ้าอยากรู้ ถ้าไม่อยากรู้ก็สวดน้อยๆ ถ้าอยากรู้ก็สวดเยอะๆ ก็ในจักรพรรดิมันมีสารพัดคลื่น จักรพรรดิไม่ใช่พุทธะ แต่ว่าทุกองค์ต้องเป็นจักรพรรดินะ เพราะนั้นมันมีพลังงานอยู่ มันไม่เหมือนกับพลังงานของพระพุทธเจ้าที่ท่านรวมไปแล้ว ไม่ใช่ นั่นท่านรวมแล้ว หรือผู้ที่ไม่เกิดเนี่ยท่านรวมแล้ว อย่างพลังงานหลวงปู่เนี่ย อนาคตท่านรวม ท่านเป็นพุทธะแล้วท่านก็ไปแล้ว แต่จักรพรรดิยังอยู่นะ มันเป็นสมบัติกลางๆ เพราะนั้นเอาไปเป็นประโยชน์ได้ น้อมไปที่หลวงปู่นั่นแหละ ท่านจะมาพร้อมกำลังจักรพรรดิ มองภาพท่าน กำลังไตรสรณคมน์ อัญเชิญโพธิสัตว์ทุกองค์ด้วย อดีต ปัจจุบัน ไปอนาคต ฝากชีวิตไว้กับท่าน ถึงว่าตายเกิด ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ เพราะงั้น ตั้งแต่คนยังไม่ได้หรอก เราเป็นตัวอย่างตัวหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็อัญเชิญเทพพรหมทุกชั้นทุกภพทุกภูมิ โลกวิญญาณ โอปปาติกะทั้งหมด สวดพร้อมกับเรานะ มันสวดกันพร้อมกันทั่วโลกนะ Buddhaṃ jīvitaṃ me pūjemi.
Dhammaṃ jīvitaṃ me pūjemi. Saṅghaṃ jīvitaṃ me pūjemi. Buddhaṃ vandāmi. Dhammaṃ vandāmi. Saṅghaṃ vandāmi. Guru upajjhāyācariyaguṇaṃ vandāmi. Mātāpituguṇaṃ.